สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดครับมีตามรายงานออกมาจากสื่อทางด้านฟุตบอลอย่าง Caught Offside นะครับก็ได้มีการระบุกันออกมาครับว่า เปแอสเช เนี่ยพร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวมาคาแรชฟอร์ดศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเพื่อดึงเข้ามาแทนที่คิลิยาน เอ็มบัปเป้ที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมหลังจากจบซีซั่นนะครับก็ต้องบอกว่าทางเบเชแล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยไม่ได้เพิ่งมามีข่าวเชื่อมโยงกันเร็วๆนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเบเชกับแรดฟอร์ดเนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมาหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของโอกาสการย้ายในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่ตอนนี้ในช่วงหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยมันก็อาจจะมีช่องว่างในเรื่องของการโน้มน้าวนักเตะรายนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทั้งเรื่องของเม็ดเงินออปชั่นต่างๆทางเบเชก็พร้อมจ่ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับขณะที่ขาเข้าครับที่มีกระแสข่าวกันออกมาตามรายงานออกมาครับมีการระบุออกมาว่าทางเซอร์จิม แรดคลิฟครับกลุ่มทุนที่เข้ามาซื้อหุ้นส่วนน้อยของทางสโมสรเนี่ยนะฮะโดยที่ทางเซอร์จิมเนี่ยเตรียมดำเนินการซื้อสองนักเตะในช่วงตลาดแรกตลาดซัมเมอร์ให้กับทางสโมสรแมนยูครับโดยที่นักเตะเนี่ยก็มีในรายของไมเคิลโอลิเซ่นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักแล้วก็แนวรับก็คือจารอดเบดเวตนะครับแนวรับตัวเก่งของทางเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับโดยที่ทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะมีราคารวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้นะครับนี่คือกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาขณะที่แนวรับของยูเวนตุสนะครับมีรายงานออกมาจากกันโชเมกาโตมีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเกรลสันเบรเมอร์นะครับแนวรับของทางยูเวนตุสในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งคาดการณ์กันออกมาครับว่ายูเวนตุสเนี่ยอาจจะมีการเรียกร้องเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับตอนนี้แมนยูเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวนะฮะส่วนในรายของเจดอนซานโชครับตามข้อมูลออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าที่จะมีการขายเจดอนซานโชในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นแบบขาดทุนนะครับซึ่งราคาที่แมนยูตั้งกันเอาไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบจนถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับการย้ายเนี่ยก็จะเป็นการขายแบบถาวรไปเลยขณะที่ทั้งเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นสองทีมจากลีกอังกฤษตามรายงานจากเดลี่เพจครับมีการระบุว่าสองทีมดังกล่าวเตรียมที่จะเปิดศึกนอกสนามในการคว้าตัวรูนี่บัตจี้นะครับปีกตัวเก่งของโคเปนเฮเกนครับที่ในช่วงฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วถึง สิบเอ็ด ประตูแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นนะฮะซึ่งมูลค่าค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นครับถือว่าไม่แรงเกินไปแฟนผี แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามาเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเคยยิงแมนยูด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับตามรายงานออกมาเป็นกระแสข่าว gossip ครับมีการระบุออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมที่จะกลับมาให้ความสนใจคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวเก่งของยูเวนตุสอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป้าหมายรายนี้ก็ถูกมองไว้ว่าจะเอามาเป็นตัวแทนของโมฮาเหม็ดซาลาห์นั่นเองนะครับที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมหรือกำลังได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุแบบต่อเนื่องนะครับอีกหนึ่งตัวเดิมเส้นที่ลิเวอร์พูลมีข่าวนะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมเปิดศึกนอกสนามนะครับในการคว้าตัวโยฮันบากาโยโก้นะครับปีกตัวเก่งของทาง พี เอส วี ในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับโดยที่นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีบาเยิร์นมิวนิก เปแอสเชก็ให้ความสนใจปีกวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เช่นเดียวกันราคาของนักเตะรายนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโรครับถือว่าไม่แรงเกินไปนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับดูแบบค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยนะครับคล้ายๆกับโดคูของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละนะฮะรูปทรงคล้ายๆกันเลยนะครับส่วนกระแสข่าวของทางท็อตแนมสเปอร์กันบ้างครับตามรายงานออกมาล่าสุดครับมีการระบุว่าสเปอร์เนี่ยกำลังจับตามองเรื่องของการหาโอกาสการเซ็นสัญญากับเปโดเนโตปีกตัวเก่งของทางวูล์ฟแฮมป์ตันในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ดีลที่ง่ายของทางสเปอร์นะครับเพราะว่าเปโดเนโตเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นอย่างมากนะครับถ้าเกิดจะย้ายก็น่าจะต้องมีราคาเม็ดเงินค่าตัวค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากนะครับซึ่งทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็กำลังทำข้อตกลงกับการคว้าตัวซาวิโอนะครับซึ่งน่าจะมีการเสร็จสิ้นกันในช่วงเดือนนี้นั่นเองนะฮะเอกสารอะไรต่างๆก็มีการเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผลงานของซาวิโอณปัจจุบันกับทางสโมสรคิโรนาเนี่ยผลงานส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับจนไปเข้าตาเป๊ปนั่นเองนะฮะก็เหมือนกับอยู่ในเครือเดียวกันอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ซาวิโอเนี่ยจะย้ายมาซิตี้มากกว่าทีมอื่นๆนะครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลกันบ้างครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการเซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่ากองกลางของเอเวอร์ตันในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งนักเตะรายนี้ก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมในอังกฤษมากมายนะครับแล้วก็ทางนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการกองกลางรายใหม่ที่มายกระดับทีมให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับนักเตะที่พร้อมใช้งานนะครับซึ่งในรายของโอนาน่าเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็ผลงานดีเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายครับในเรื่องของโทมัสปาเตตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์ครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลพร้อมขายโทมัสปาเตออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับเนื่องจากว่านักเตะรายนี้มีในเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังแล้วก็เจ็บหนักเยอะจนเกินไปจนทำให้ทางสโมสรเนี่ยรู้สึกว่าเข็นไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็เตรียมหาทางออกให้กับกองกลางรายนี้หลังจากจบซีซั่นนั่นเองนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ